ข่าวด่วนครับทุกคน
สื่อดังนะครับ ตีข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกราบแม่คนที่สองซ้อนุชนั่นเองครับ ล่าสุดทุกคนทางด้านข่าวลูกทุ่งนะครับ ก็ได้มีการลงข่าวอุ๋งอิ๋งแล้วก็ซ้อนุชนะครับ โดยเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าเป็นภาพสุดประทับใจแฟนๆ โอกาสวันแม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำพวงมาลัยมาไหว้แม่นุชรับพรดีๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อ แฟนๆ แห่ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำนึกบุญคุณทั้งพ่อโจยมนินทร์และแม่นุชเหมือนพ่อแม่คนที่สองนะครับ แบบนี้มีแต่เจริญเจริญน่ารักจริงๆนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนของเพจดังอย่างข่าวลูกทุ่งเนี่ยได้มีการเขียนเอาไว้ครับทุกคนบนแพลตฟอร์มใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่ารักสุดๆนะครับ และอุ้มอิ้มข่าวกระแส
นะครับเราเชื่อว่าซ้อนุชเนี่ยประทับใจแน่ๆถ้าเป็นภาษาบ้านเรานะทุกคนถ้าเป็นลูกก็จะบอกว่าโอ้ได้ย้อนคักลูกสาวคนนี้จักแม่นได้ย้อนคักนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยตั้งแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับงานมีทุกวันครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่างานต่างๆที่วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไม่เคยได้รับก็ได้รับครับทุกคนอย่างเช่นนะครับทุกคนงานพรีเซนเตอร์งานที่แบบว่าโอ้โหได้รับเป็นสปอนเซอร์หลายๆตัวแบบนี้ครับทุกคนนี่คือน้องครับทุกคนมาเปลี่ยนแล้วก็มาสร้างกระแสมาเป็นตัวดึงดูดให้กับวงครับทุกคนนี่คือลูกสาวที่ได้ย้อนหลายนะครับทุกคนเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับบอสโจแล้วก็ซ้อนุชด้วยกันนะครับที่ได้บุคลากรเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและอีกหนึ่งสิ่งที่เราลืมไม่ได้นั่นก็คือผู้ผลักดันผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือซ้อนุชบอสโจเนี่ยนะครับทุกคนที่ทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนทุ่มเทงานให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างน้องนะครับเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนถึงทุกวันนี้นะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยลูกสาวนะครับและวันนี้โอ้โห ซ้อนุชโพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆครับทุกคนด้วยความน่ารักเนาะและทุกคนเข้าไปดูหน้าปกซ้อนุชนะครับทุกวันนี้ก็ยังเอารูปน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและครอบครัวนะครับขึ้นหน้าปกอยู่เลยไม่เปลี่ยนแปลงใดๆเลยนะครับทุกคนสำหรับซ้อนุชน่ารักมากๆครับแล้วก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่าเป็นลูกอีกหนึ่งคนเลยที่ซ้อนุชแล้วก็บอสโจเนี่ยรักมากๆครับทุกคนเนาะไม่ว่าจะรับเป็นลูกบุญธรรมโดยกฎหมายหรือไม่กฎหมายอิ่มมองว่าเนี่ยเขาก็รักแล้วก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดนี้แล้วจริงๆการจดมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยครับสำคัญกับการที่เขาเนี่ยรักอุ๋งอิ๋งมากน้อยแค่ไหนมากกว่าครับทุกคนนี่คือสิ่งที่แฟนคลับควรจะโฟกัสนะครับทุกคนอันนี้ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมมากๆเลยนะที่เวลาซ้อนุชเนี่ยได้มาแชร์ลูกสาวบ่อยๆอย่างอุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์ซ้อนุชก็มาแชร์แสดงความยินดีกับลูกสาวนะครับหรืออุ๋งอิ๋งเนี่ยทำกิจกรรมอะไรครับทุกคนซ้อนุชบอสโจเนี่ยก็เข้ามาแชร์ก็เข้ามาชื่นชมลูกสาวคนนี้นะครับและหนึ่งสิ่งเลยที่เราได้เห็นมาโดยตลอดเนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะชอบโทรถามซ้อนุชนะบอกว่าแม่นุชเป็นยังไงบ้างเพราะว่าช่วงนี้ซ้อนุชก็กำลังแบบว่าตั้งท้องน้อง YouTube อยู่ใช่ไหมครับจะมีคลิปหนึ่งที่ วันนั้นเนี่ยเสี่ยนนท์ได้มีการโทรหานะครับโทรหาซ้อนุชครับทุกคนแล้วก็โอ้โหนะครับอุ๋งอิงเนี่ยถามซ้อนุชบอกว่าแม่นุชเป็นยังไงบ้างดูแลสุขภาพเจ้าของในเด้อจ้านะครับอุ๋งอิงก็บอกกับซ้อนุชไปอย่างนั้นครับทุกคนน่ารักมากๆลูกสาวนะครับนะแล้วก็วันนี้ทุกคนก็คงจะเห็นแล้วสำหรับภาพประทับใจนะครับแล้ววันนี้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงก็เข้าไปในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเพื่อที่จะไปรับบทนะทุกคนของลำเรื่องต่อกรแล้วก็วันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันว่าอุ๋งอิงจะได้รับบทกรลำไหนครับทุกคนซึ่งวันนี้ลูกสาวก็แบบโอ้โหน่ารักมากๆแล้วช่อง YouTube แต่ละช่องคือคึกคักมากๆวันนี้อุ๋งอิงไปที่โดมนะครับทุกคนมีหลายช่องที่ไปถ่ายทำน้องเนี่ยเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะซอนุชนะครับทุกคนก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นี่เลยครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เลยนะครับตอนนี้โอ้โห ยอดไลค์ยอดแชร์นี่คือเยอะมากจริงๆนะ นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปส่องคอมเมนต์บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับทางด้านพ่อการชัยวิไลศิลป์นะครับก็บอกโอ้โหนะครับน่ารักมากนะครับนะเป็นภาพที่สุดประทับใจสุดๆนะครับ นะครับเป็นภาพที่น่ารักมากเลยครับชอบภาคนี้มากเลยค่ะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงค่ะนะครับดีต่อใจมากเลยค่ะอีหล่าหูจากความหลายนะครับน่ารักอบอุ่นมากเลยครอบครัวอบอุ่นนะคะรักนะคะคุณแม่นี่อ่านคอมเมนต์นะครับอ่านแบบรัวมากเลยนะอุ้มอิมข่าวกระแสคือตาดีมากนะฮะ นะครับโอ้โหแฟนๆเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆนะครับนะ อ่าเดี๋ยวอุ้มอิมก็จะไปแสดงความคิดเห็นนะครับอย่าลืมไปกดความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นอุ้มอิมด้วยนะครับตอนนี้โอ้โหแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คือเข้าไปกดแชร์กันแบบรัวๆกันเลยนะครับนะซอนุชลงเอาไว้นะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับทุกคนบอสโจก็มาแชร์นะครับพร้อมเขียนอิโมจิหัวใจด้วยนะสำหรับบอสโจยมนินทร์นะครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยนะครับ เป็นภาพที่น่ารักสุดๆนะครับน่ารักมากทุกคน ซอนุชซอนุชก็น่ารักมากนะครับเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้แล้วเย็นเนาะมี่มองมองว่าเวลาอยู่ใกล้ซอนุชอะเวลาเราไปเจอท่านอย่างเงี้ยอยู่ใกล้แล้วเย็นอยู่ใกล้แล้วมีแต่ความเขาเรียกว่าอะไรมีแต่ความดีอะมีแต่ความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะแล้วก็ก็ซอนุชเนี่ยรักแล้วก็เมตตาน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาตลอดนะอย่างช่วงแรกๆที่น้องเข้ามาใช่ไหมครับหาชุดในสมัยที่ตัวเองสาวๆนะทุกคนถ้าทุกคนยังจำเหตุการณ์นี้ได้ซอนุชเนี่ยจะหาชุดที่ตัวเองสาวๆใส่ให้น้องอุ๋งอิงใส่ ในตอนนั้นอุ๋งอิงก็ยังไม่ได้มีเสื้อผ้าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนพออุ๋งอิงไปตอนนั้นน่าจะไปงานงานศพไหมของ ของทางด้านพ่อหลอดเนาะแม่นกตอนนั้นซอนุชเนี่ยก็ได้มีการแบบว่าอ่าเอาชุดนะครับให้กับน้องใส่ในสมัยเป็นสาวก็คือสวยมากตอนนั้นอะถ้าทุกคนยังจำได้เนาะเป็นคลิปแรกๆที่พวกเราแบบว่าติดตามกันเลยอะนะครับอ่ะน่ารักมากๆนะครับทุกคนนะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวทุกเคลื่อนไหวของอิงนะครับแล้วก็หลังจากที่น้องเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะรับกรลำเสร็จพรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพมหานครต่อเนาะทุกคนรายการคุยแซบโชว์เลื่อนแล้วก็ไปรอถ่ายของหมอลำไอดอลต่อหมอลำไอดอลต่อนะทุกคนก็จะเป็นรายการตีสิบ สีเบเยอร์โอ้โหแล้วก็มาที่วัดหลวงปู่ศิลาอีกนะครับทุกคนคือแบบงานแน่นสุดๆอุ๋งอิงนะ งานแน่นมากลูกสาวนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับแล้วก็ตอนนี้คืออุ๋งอิงเนี่ยถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะของของคนศรีสะเกษเลยนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยเวลาอุ๋งอิงไปปรากฏตัวที่ไหนเนี่ย คือแฟนๆเนี่ยแห่ตามไปครับทุกคนอย่างผามออีแดงคือคึกคักมากๆนะครับทุกคน นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเนาะเดี๋ยวนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนยังไงก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับที่ support อุ้มอิ่มข่าวกระแสเสมอมานะครับรักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนมากเลยอ่ะหนึ่งปีกว่าๆเราก็ยังอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากมายจริงๆนะครับแล้วก็ เราจะอยู่แบบนี้ด้วยกันไปตลอดเนาะอย่าไปไหนนะครับขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับฝากกดติดตามอุ้มอิ่มด้วยนะครับ